เอาละครับ
การ
เราตัดเข้ามาสู่
ภายใน
มวยคู่เอกนำรายการคืนนี้กับศึกมวยดีเจดีคีรีวิหาร
แต่พ่อโยมได้ทำ
ทางด้านฝ่ายแดง
ที่เอาไว้
ยอดมวยจากดินแดน
มาภาพ
เหล็กน้ำพีลือเรื่อง
พระครู
เมืองลำสาดหวาน
วี
บ้านเกิดท่านพ่อพญาพิชัยอนุรักษ์มวยไทยสลักพัด
หรือว่า
ทินศักดิ์ใหญ่ของโลก
เป็นท่านเจ้าวาดวัดสว่างอารมณ์
บิ๊กเอ็ม
เดี๋ยววัด
กอประเสริฐยิม
ประจำปีเหมือนกัน
ตามด้วยทางด้านฝ่ายน้ำเงิน
วัดสว่างอารมณ์
ยอดมวยจากดินแดนเมืองสองแคว
มีมวยประจำ
ประทุมวันเล็กสอประทุมวัน ประทุมวงศ์
หลายคู่นะ ยี่สิบคู่เลย
น่ะ ไม่ทราบว่าปทุมวันเล็กไปโดนอะไรมาครับทหารเหรอ
ครู
หรือโดนอะไร
พวกกรรมการเรียนครูเลย
โดนทหารตบเข้าแล้วต้องตัดผม
โอ้หลวงพ่อเอ็มหลวงพ่อเอ็ม
ช็อตเสียเกินบอกมันช็อตเลยตัดผมซะ
ปีวัดสว่าง
ปางตายครับวัดไซเอ็นปางตาย
ปี
หกหมื่นในคืนในคืนนั้นเนี่ย เอ้าปีกลอง
ก็ได้มีโอกาสมาเป็นประชาสัมพันธ์
โอ้โหสุดๆแล้วครับเจ้าบิ๊กเอ็ม
บอกบุญบรรดาญาติโยม
นี่ไปถึงยอดมวย
ครับแล้วก็
ช่อง
มีคุณโยมฝ่ายฆราวาส
แม็กมวยไทยก็ไปมาแล้วครับเจ้าบิ๊กเอ็ม
ทำจะ นะเป็นหลัก
ผ่านศึกผ่านการดำบนสังเวียนเลือด
ไม่ได้
มา
ยึดติด
โชคโชนจริงๆครับเจ้าบิ๊กเอ็ม
ในความเคารพ
สิงห์เหนือเสือใต้นี่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาแทบจะทุก
เราต้อง
ทั้งหนแห่งเลยครับ ขณะที่ปทุมวันเล็กสอปทุมวงศ์
เราเลยมาถวายเสียง กันตั้งใจตั้ง
อ้าวสอทวีศักดิ์มหาพิเชษด่วนเลยครับ
ก็ยัง
ที่ท่ากรรมการท้ายไทยแลนด์นี่
ช่วยกันได้
ทีมงานสอทวีศักดิ์
เราจะไม่เป็นมืออาชีพพูดจาไม่
มารีบมาเลยครับ
โกรธ แล้วก็ต้อง
เนี่ยครับบิ๊กเอ็มครับบิ๊กเอ็มกอประเสริฐยิม
ญาติโยม และเจตนาเขาก็จะอนุโมทนาบุญ
มวยจาก
รับ
อุตรดิตถ์บ้านเราครับบ้านเกิดอยู่ที่บ้านแกง ร้องประดู
จะได้ส่งให้บุญบารมีของเราทั้ง
หลานชายยายชอน ต่อยไปต่อยมาจนยายชอนหายไปแล้วครับ มาซ้อมอยู่ที่ค่ายกอประเสริฐยิมปากขนุนบ้านเรานี่
นา ล่าง เดี๋ยวจะมาจะนับหนึ่งถึงร้อยนะโยมถ้าไม่มีอะไรขึ้นมา
ครั้งสุดท้ายไปติดอยู่ที่คอกควาย ไปทำอะไรก็ไม่รู้
ขยับ
โอ้โห
นะครับ
หมู่บ้านคอกควายครับไม่ใช่ไปอยู่ในคอกควายนะ
ทางญาติโยม ว่าอารมณ์นี่ ประมาณ
ติดสาว
สิบกว่าคู่
โอ้โหจริงนะเอ็ม ไปชอบสาวคอกควายมาเหรอ
ถึงโยมที่
โอ้โห เนี่ยสาวคนใดเนาะดึงใจเอ็มได้เนี่ย
เวทีมวย สิบสองสิบหกนะครับ
ล็อกมันมาสักทีมันจะได้ไม่ต้องไปไหนสักที
นี่น่าจะวันสิบหกนะครับ
อ้าว คุณไก่พ่อโดโด้พบพิเชิดด่วนเลย
นะ แต่ก่อนที่จะถึงสิบหกนี่โยม เอาวันนี้ก่อน
เอาให้ดีนะเอ็มเอาสักทีเถอะ
วันนี้มีโอกาสได้มาร่วมบุญมาชมศิลปะแม่ไม้มวยไทย
ยกที่หนึ่ง ประทุมวันเล็กสอประทุมวงศ์
นะครับของ
แม่นึกว่าติดทหารครับที่ไหนได้ โดนทหารก็แล้วครับ สักไปเพี้ยหนึ่ง
ขอพัฒนาบุญนะโยมนะ เรา
โอ้โหกระดูกมวยไม่ต้องถามเลยครับท่านผู้ชม
นะครับ
ถ้ากรุงเทพเนี่ยไม่มีใครจัดชกครับ
กองมมโยม
เพราะเจ้าบิ๊กเอ็มนี่เทวดาครับ
นะครับ
ส่วนน้ำเงินเด็กรุ่นใหม่
เอาขอบคุณ การโยมนะถึงแล้วแต่ละคนเนี่ยโมดีสามสี่โยม
ว่าชกอยู่หลายปีมาแล้วครับสำหรับของปทุมวันเล็กแล้วก็หายไปพอสมควรเพิ่งจะกลับมาปีหกแปดเนี่ยครับ
นะครับวันพรุ่งนี้
แล้วก็โชว์ฟอร์มดีด้วยเอา
นะครับหลักๆกิจกรรม
เดี๋ยวดูนายอำเภอมาบอกขอ
ประโยชน์ร่วมบุญ
จดทะเบียนแจ้งเกิดหน่อยครับวันนี้จะแจ้งเกิดเกิดใคร ระวังบิ๊กเอ็มกับปทุมวันเล็ก จะแจ้งเกิดให้ใคร เทป
นะครับได้ร่วมบุญกันในวันข้างล่าง แล้ววันพรุ่งนี้นะโยมพ่อ
กางเกงสวยงามดีจริงๆครับ
นะโยมนะ
ทั้งบิ๊กเอ็มแล้วก็ปทุมวันเล็กถูกต้องตามมุมเลยครับ
ที่แผนกทอผ้าก็ มือเป็นระวิงนะโยม
เพราะว่าสายน้ำเงินนี่ ขึ้นตรงโน่นครับจากค่ายจิตเมืองนนท์ของซ้อเอ
หลาย แต่เราก็ เรามาช่วยวัด
เย็บ
วัดจะดีมีหลักฐานก็ต้องอาศัยชาวบ้านนี่แหละโยม
เฮีย มาระดับเทพครับ ดูการยืนมวยออกอาวุธของทางฝ่ายแดงนี่ระดับเทพ
เพิ่งจะรู้นี่วันนี้
เฮีย ทีม เอา โดโด้มาเองก็ได้เอาแต่พ่อไปมาโดโด้มา มาแล้วป๋าไก่บอกมาแล้วผมมีปักผมมี ต้นนะเนี่ยเดี๋ยวไก่ไปดูให้ผมหน่อยที่มันตัดได้ไหม ฉันผาริมน้ำอ่ะมันขึ้นอยู่ในเขตของกรมเจ้าท่าวะ เฮีย เก่งกับใครก็เก่งได้นะปทุมวันเล็ก อย่ามาเก่งกับพี่เอ็มไม่ต้องคิดแล้วนะ ไม่มีอะไรครับ สถานการณ์หมดยกที่หนึ่ง
สาธุนะครับ
นี่มาแล้วพี่มาแล้วมาหลังนี่
ตอนช่วงนี้
ไปบนเลยที่ ประทุมวันเล็กสอประทุมวงศ์
ถ้าเลขแปดไม่
จะปิดจ็อบยังไงครับวันนี้
มาเลย
ไปเจอพี่ใหญ่สายเหนือของอุตรดิตถ์
เลข
บิ๊กเอ็ม
แล้วเลข
กอประเสริฐยิม
มาไม่ต้องที่แล้วก็ เลขสี่ก็เลขหก แล้วก็เป็นเลขแปดเลข ถ้าเลขแปดมันไม่มา
ก็ยังเกรงเกรงอยู่ครับ
ที่จะต้องขึ้นมา
ยังไม่กล้าผีผลามอะไรเยอะกับตลาดของปทุมวันเล็ก
ก็เลข
ขณะที่พีเอ็มก็ยังไม่กล้าที่จะออกอะไรให้เห็นชัดเจน ยังอึมครึม คลุมเครือ
อนุโม
เอาให้ดีนะเอ็มเดี๋ยวจะเป็นผู้ของ
พุทธ
โจเขา
ท่าน กับสำหรับในค่ำคืนนี้นะจะมาบ้านต้องการด้วย ครับเราจะได้ บารมีระวังกับ
จัดเลย พันสองแล้วเร็ว
ได้เลย
ไม่ช้าแล้ว
ที่ มาบิณฑบาต
เดี๋ยวไม่ได้ดูอาร์เซนอลกัน
รับเรา
หนักนัก
ส่วนตรงนี้ แล้วก็
ใกล้ใกล้
สักหน่อยก็
หนักได้แรงได้เลยปทุมวันเล็ก แข้งซ้าย เดินบิ๊กเอ็มไอ้น้องโอ้โห โอ้โหไอ้น้องเล่นพี่อย่างนี้เชียวเหรอ
ท่านเราคณะกรรมการ
เดี๋ยวเถอะ
นอน นะญาติโยม
ซ้าย
ด้านด้านในด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลัง
จบล่างขวาคืน ขวาแข้งหักทิ้ง
ยินอยู่ขนาดนี้ก็ดีไม่ได้ยิน
เอาครับ
ด้วยบุญบารมี
เจอกับพี่เอ็มจะมาประมาทจะมาจอดแยะจอดแจไม่ได้ครับปทุมวันเล็ก
เป็นสมาธิ
แข้งซ้าย
วาจาที่
หมัดเปรี้ยงหมัดคืนมันจะแค่ไหนมันจะปานใดล่ะ
มีความสุขร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นเศรษฐี
ยับ
หาเศรษฐีผู้ใจบุญ
เนี่ยครับเสียบซ้าย ฉายาเขยข้อควายครับทางด้านฝ่ายแดงนี่ฉายาเขยข้อควาย แข่งขวาได้เอาออกมาวัดปากกายน้อง เข้ามาจัดไปจัดไปคนละที ตั้งสูงขวาชายโครงขวาแม่เหลี่ยมเชิงดีเหลือเกินครับ ใกล้ๆ โอ้โหจะหนักจะแรงจริงๆวันนี้ทั้งบิ๊กเอ็มแล้วก็ปทุมวันเล็กสอประทุมวงศ์ สมราคาครับซ้ายปทุมวัน ซ้ายบิ๊กเอ็ม ปทุมวันเล็ก ปทุมวันเล็กบิ๊กเอ็มจัดไปอย่าให้เสีย ดันเข้ามาติดมุมกลาง น่ะบิ๊กเอ็มบอกผมไม่ใช่มวยพิจิตรนะ ไม่ใช่สายป๋าบูล หมดยก เอาเข้ามุม ยกที่สาม กลับมาติดตามชมยกที่สาม เอาครับบิ๊กเอ็มกอประเสริฐยิมซ้ายยาวเจ้าก็บิ๊กเอ็ม ปทุมวันเล็กสองประทุมวงศ์ แข้งซ้ายปทุมวันเล็กแข้งขวาปทุมวันเล็ก ขวาหลุดอ้าวเสียทรงไปเองครับ ขยับเข้ามา ซ้ายแข้ง หมัดเปรี้ยงหมัดซ้ายจิ้มขวาผ่าน ขวาแข้งคืนแข้งหมัด หมัดขวาหมัดขวาเอาใครโดนใคร ใครโดนใคร สู่โมหูตาไผ่เป็นไผ่ปฏิโท แข้งซ้ายปทุมวันเล็ก จิ้มซ้ายปทุมวันเล็ก ยับเข้ามาบิ๊กเอ็มแข้งคืน ใครหลุดใครหลวมนี่ปีจะเอาขวาอีกทีหนึ่งปทุมวันเล็ก ปทุมวันเล็กบิ๊กเอ็ม บิ๊กเอ็มไอ้น้อง ถิ่นนี้มันถิ่นของพี่ สับรวบล็อกเกาะแยกยึดซับ โจ้ แข่งขวาเจาะยาง เอาได้พวกเรา ไอเอ็มเอาดีนะชาวบ้านจะเดือดร้อน เอ็ม ไอหลานรัก ขาขาเอาไอเอ็ม มือกับไอ้ก้อนจะพอพอกันเลยเอาอีกแก้ว ไหวไหมได้เอ็ม ไหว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  เฮ้ย เออ โอ้ย โอ้ยจบแล้ว โอ้ย โอ้ยพบแพทย์พบแพทย์พบแพทย์โอ้ยขาเออไอ้น้องไปมึงไปแล้วอย่ามายุ่งกับกูเลย ขากูไม่ค่อยดี เอากูภัย มาไอ้กูท้ายมาแล้ว เหมือนกระดูกผุหมดแล้วแล้วก็ขาหักแล้วเจอสเปรย์เงี้ย ไปอบน้ำแข็งเนาะไปบนข้อควายนั่นไป ไป เข้าสู่ท่าเสาลมยางมันไปเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางให้ดีแล้วค่อยมาใหม่ วันนี้ต้องขอบคุณในส่วนของท่าน เจ้าอาวาสท่านพระครูครับของวัดเจดีย์คีรีวิหารพร้อมด้วยคณะกรรมการของทางวัด โอเคโชคดีครับเดี๋ยวเจอกันสิบห้าที่พารกรรม มาไหวไหมเอ็ม เสริมยาเหล็กกันบ้างนะขามึงมึงเนี่ยเรา เออเสริมเหล็กเลยไป ให้มันเตะไม้ขาหักมาเลยพวกชอบเตะขาเนี่ย